ในความโชคร้ายยังมีความโชคดี วินัย ไกรบุตรถูกหวยใหญ่ เมียฝันถึงเลขอายุเข้าเต็มๆ ในโชคร้ายก็ยังมีโชคดี วินัย ไกรบุตรถูกหวยใหญ่ เมียฝันถึงเลขอายุเข้าเต็มๆ รางวัลเลขท้าย 2 ตัวเลข 53 ถูกถึง 14 ใบ ลูกๆดีใจกับโชคครั้งนี้หลังจากหลายคนเฝ้าติดตามอาการป่วยของนักแสดงรุ่นใหญ่เมฆ วินัย ไกรบุตร ที่ป่วยเป็นโรคตุ่มน้ำพองมานานกว่า 2 ปี แต่ตอนนี้อาการกลับมากำเริบอีกครั้ง โดยก่อนหน้านี้หนุ่มเมธออกมาไลฟ์สด พร้อมบอกสาเหตุ หายไปเป็นปี เพราะอาการป่วยกลับมากำเริบอีกครั้ง เน่าทั้งตัว นอนติดเตียง ทำอะไรไม่ได้เลย ตุ่มหนองขึ้นเป็นพันๆเม็ดในช่วงที่ผ่านมาขณะที่ป่วย หนุ่มเมธได้เผยถึงเพื่อนสนิทอย่างหนุ่มคงกระพันมาช่วยเหลือด้วยการให้เงิน 300,000 บาท โดยหนุ่มคงกระพันคอยให้การช่วยเหลือมาตลอดในช่วงที่ลำบาก ล่าสุดในความโชคร้ายก็ยังมีโชคดี หลังหวยออกในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม หนุ่มเมฆ วินัยพร้อมภรรยาและลูกๆ ได้โพสต์คลิปลงในติ๊กต็อกด้วยความดีใจ เพราะถูกลอตเตอรี่ที่ซื้อกับกองสลากพลัส รางวัลเลขท้าย 2 ตัวออกเลข 53 เป็นจำนวนถึง 14 ใบ โดยหนุ่มเมธได้เผยคลิปด้วยว่าเลข 53 เป็นอายุของตัวเอง หลังภรรยาฝันถึง งานนี้ก็มีแฟนๆ ต่างเข้ามาแสดงความยินดีกับดารารุ่นใหญ่กันเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด